สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดเขาสรรพยาค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูสถานที่ต่างๆของวัดเขาสรรพยากันเลย ไปกันเลย
สัพยานะคะ ตั้งเด่นอยู่กลางทุ่งนา ในเขตหมู่หนึ่งตำบลสัพยาอำเภอสัพยา จังหวัดชัยนาท
ค่ะที่มาของชื่อตำบลสัพยาและอำเภอสัพยานะคะ ก็ได้ที่มามาจากวรรณคดีในเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ
ก็ทางขึ้นเขาสัพยานะคะ จะมีทั้งหมดประมาณ สองร้อยขั้นนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ขึ้นมาถึงด้านบนนี้นะคะ ก็จะเจอกับพระพุทธรูปจำนวนทั้งหมด สิบเก้า องค์นะคะ ในพระราชนิพนธ์รัชกาลที่สองนะคะ เรื่องรามเกียรติ์ได้กล่าวถึงเขาสัพยาในศึกกุมภกันครั้งที่สองซึ่งรบกับพระลักษณ์ กุมภกันนะคะ ได้พุ่งเหาะโมกขศักดิ์ถูกพระลักษณ์จนสลบไป พระรามจึงสั่งให้หนุมานไปเก็บสังกรณีตีชวา ซึ่งอยู่ที่เขาสัพยามารักษาพระลักษณ์ค่ะ
หนุมานได้เหาะไปที่เขา ขณะที่เหาะต่อมารู้สึกกระหายน้ำยิ่งนัก จึงวางเขาไว้กลางทุ่งนา แล้วเดินไปขอน้ำเด็กเลี้ยงควาย แต่เด็กเลี้ยงควายเห็นหนุมานเป็นลิง นอกจากจะไม่ให้น้ำแล้วยังหยอกล้ออีก หนุมานโกรธเดินไปดื่มน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยา ขณะที่เดินไปดื่มน้ำแล้วกลับมายกเขาไม่ขึ้น จึงเรียกสังกรณีตีชวา เหมือนครั้งก่อนแล้วหักยอดเขาด้านทิศใต้ไป เขาสัพยาด้านทิศใต้จึงลาดลง
หนุมานนึกเคืองว่าคนที่นี่ใจดำ ขอแค่น้ำก็ไม่ให้กิน เลยสาปไว้ว่าอย่าให้คนที่เกิดสัพยาใช้ยาถูกกับโรคใดๆเลย เมื่อหนุมานได้สาปไว้ ชาวบ้านจึงเรียกว่าเขาสาปยา แต่ภายหลังเรียกแก้เคล็ดเช่นเขาสัพยา
สูงมากนะคะ เวลาขึ้นมาก็ขอให้ทุกคนระวังนะคะมี
ใครจะขึ้น
มีราว
ด้านบนก็มีรูปปั้นหนุมานนะคะ ที่แกะสลักจากหินขนาดใหญ่ค่ะ
ค่ะเราใกล้จะมาถึงจุดสูงสุดของเขากันแล้วนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ
วิวเนี่ยค่ะ วิวที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้เห็น
แรกนี้นะคะก็จะเจอกับถ้ำน้ำมนต์เป็นถ้ำที่มีน้ำสีมรกตต้องปีนลงไปจากปากโค้งแต่ไม่อนุญาตให้ลงไปนะคะ เพราะว่าอันตราย
ว่ากันว่าน้ำจากถ้ำนี้นะคะ ใครที่นำไปดื่มหรือนำไปอาบเนี่ย ก็จะได้รับความเป็นสิริมงคล แล้วก็ช่วยป้องกันคุณไสยด้วยค่ะ นี่นะคะ มองไปด้านบนก็จะมีรังแตนด้วยนะคะ น่ากลัวมากใหญ่มาก
ตำนานของเขาสรรพยานะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะทุกคน
ใครที่ผ่านมาในจังหวัดชัยนาทของเรานะคะ ก็สามารถแวะมาท่องเที่ยวได้ที่เขาสัพยาแห่งนี้นะคะ วันนี้พวกเราก็ขอจบการนำเสนอคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
มีเพลง
ย